เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
นางเอกในดวงใจไม่ว่ายุคไหนก็เอาอยู่ เกิดก่อนสวยก่อนรุ่นใหม่หลบไปก่อนสามตัวแม่แอนหมิวแหม่มมาแล้วจ้า เรื่องเล่นละครไม่เคยยอมใครประชันกันบทแตกอะเรื่องมันๆก็ห้ามพร่องจัด TikTok สักหน่อยโอ้ยลีลาแต่ละคนไม่ธรรมดานึกว่ายี่สิบต้นๆโอ้โห ดีๆทั้งนั้นพี่แอนเป็นผู้นำนำจังหวะไม่ตรงสักทีโฟกัสที่พี่แหม่มออกแนวเซิร์งนะพี่ชอบแบบเนี้ยก็ไม่บอกอ่า ความหวังอยู่ที่พี่หมิวแม่ โยกขนาดเนี้ยลืมไปเลยว่าลูกสองเรื่องความสามัคคีไม่ต้องพูดเป็นศูนย์ไปเลยจ้า อะหยอกหยอกหยอกนะคะแม่ยังไงก็ขอให้สวยอมตะแบบนี้ตลอดไป
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ